นะครับ ที่ต้องการให้เยาวชน ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องของการเล่นกีฬานะครับ เรามี การสนับสนุนนะครับจากสมาคมกีฬาว่ายน้ำ สโมสรฟุตซอล พี ที บูเวฟ ชลบุรีนะครับ แล้วก็ พี ที Academy ในเรื่องของฟุตบอลนะครับ ซึ่งทั้งสามองค์กรนะครับก็จะมีโค้ชนะครับ มีนักกีฬานะครับที่มีความสามารถมาถ่ายทอดประสบการณ์ ทักษะการเล่นกีฬาต่างๆ ให้น้องๆเยาวชนในพื้นที่แหลมฉบังนะครับ ไทยออยล์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโครงการนี้จะหันทำให้เยาวชนหันมาสนใจการเล่นกีฬานะครับ แล้วก็นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย ในกรณีที่น้องๆมีทักษะหรือมีพรสวรรค์สามารถต่อยอดนะครับไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ เราก็จะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับท่าน รองนายกเทศมนตรีได้กล่าวไว้นะครับว่าจริงๆแล้วทักษะการว่ายน้ำก็ถือว่าเป็นทักษะอันหนึ่งที่สำคัญกับเยาวชนนะครับ เพราะเราคงจะได้รับข่าวนะครับอยู่เนืองๆในเรื่องของอุบัติเหตุทางน้ำต่างๆนะครับ การที่น้องๆเยาวชนได้มีโอกาสในการที่จะ ฝึกฝนทักษะการว่ายน้ำก็จะเป็น ทักษะที่จะช่วยในเรื่องของป้องกันการสูญเสียต่างๆในอนาคตได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางสมาคมกีฬาว่ายน้ำก็จะจัดการแข่งขันนะครับว่ายน้ำในพื้นที่เขตจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆก็จะได้มีโอกาสในการที่จะฝึกฝนนะครับ มีแรงบันดาลใจที่จะเข้ามาแข่งขัน และเกิดมีน้องๆคนไหนมีความสามารถเป็นพิเศษ ก็สามารถต่อยอดขึ้นมาติดทีมชาติในอนาคตนะครับ เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศต่อไปในอนาคต